สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานอำเภอพระทองคำนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ส่งมอบบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านขนาด 60 ตารางเมตรนะครับ หลังนี้ ก็โครงสร้างเสาเหล็กเนาะ โดยที่ราคาก็จะอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ นี้ค่าของค่าแรงนะครับ ไม่รวมค่า service นะครับ ก็ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องโถงนะครับ แล้วก็ระเบียงหน้าบ้านเนาะ ก็เป็นโทนออกสีเทาๆเนาะ โดยที่หลังนี้ลูกค้าก็ได้ เดินสายไฟเข้ามาเรียบร้อยเลย ให้ทีมช่างจัดการให้เลย ก็ เดี๋ยวจะไปชมด้านนอกนะครับ ว่าภายนอกมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมกันก่อนนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ยาว 6 เมตร ก็เป็นโครงสร้างเสาเหล็กนะครับ ก็จะมี เป็นปลั๊กเกาคู่ให้ 1 จุดบริเวณตรงนี้ ที่มีให้เนาะเป็นปลั๊กเกาคู่ เราก็ใส่เป็นฝา ปิดเปิดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีบัวให้สามบานนะครับ ก็คือเป็นบานหน้าต่าง2บานเนาะ แล้วก็เป็นบานประตู กระจกเป็นกระจกใสเขียวนะครับ ตัวนี้ หลอดไฟก็จะมีให้2หลอดนะครับ ด้านหน้า เป็นหลอด LED ยาวเนาะตัวนี้เดินท่อเก็บงานให้เรียบร้อยเลย สวิตช์จะอยู่ด้านใน ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้ครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากครับหลังนี้ อันนี้ลูกค้าก็ได้เป็น เพิ่มเป็นจุด A เนาะก็คือ2จุดก็คือตัวนี้ เพิ่มจุด A เข้ามา แล้วก็จะมีหน้าต่าง2บานเป็นหน้าต่างห้องนอนเนาะ พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีพื้นที่รีวิวเท่าไหร่นี่ ข้างแคบเลย ส่วนด้านหลัง ก็ลูกค้า ไม่ได้เพิ่มอะไรมาเนาะก็จะมีที่เราไม่ให้ก็จะมีก๊อกน้ำกับปลั๊กไฟนะครับตรงนั้น เราก็ใส่เป็นฝาปิดเปิดให้เรียบร้อยเลย มีบันได1ขั้นอันนี้ประตูของด้านห้องครัวนะครับ ท่ออากาศเราก็ใส่ให้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็ มีหน้าต่าง3บานนะครับ เป็นหน้าต่างของ ห้องครัวแล้วก็ห้องโถง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีประมาณนี้เลย เป็นสีออก เทาๆนะครับหลังนี้ ส่วนทางเท้าเนี่ยเราก็จะมี ให้รอบบ้านเลย เนี่ยทางเท้านี่ให้รอบบ้านเลย แล้วก็จะมีเป็นช่องระบายอากาศตามมุมให้ ฝ้าเนาะด้านบน ประมาณนี้ ด้านนอกก็จะมีประมาณนี้ครับภายนอก เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูภายในกันต่อนะครับก็ได้เข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีความกว้างอยู่ที่3 เมตรคูณ6 เมตรนะครับโดยที่หลังนี้ก็ ลูกค้าเพิ่มพิเศษเข้ามาก็คือเป็นฝ้าซ่อนไฟเนาะตัวนี้ ก็จะมีไฟวิ่งแต่ว่า มันก็มีไฟครับแต่ว่าช่วงนี้แสงมันเยอะ มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นครับเป็นไฟ LED เนาะ ก็จะมีหลอดไฟให้4หลอดครับตัวนี้ ที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือ ถ้าจะเอาฝ้าอย่างนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะอยู่ที่ 8,500 ฝ้าและไฟนะครับตัวนี้ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนที่เรามีให้ก็คือ ตัวนี้จะมีปลั๊กให้1จุดนะครับเอ้ยไม่ใช่ปลั๊กสวิตช์ควบคุมไฟ ตรงนี้1จุดแล้วก็ติดตั้งตู้คอน sumer ให้เรียบร้อยอันนี้คือสายที่เรา test ไฟ ให้ลูกค้าดูเนาะ เพราะลูกค้ายังไม่ได้ เอาหม้อเข้ามา ก็ส่วนปลั๊กไฟเอ้ยใช่ปลั๊กไฟแล้วก็ปลั๊กทีวีตรงนี้ก็จะมี1จุด เราให้1จุดนะครับส่วนตรงนี้ลูกค้าเพิ่มเข้ามา ประมาณนี้ครับ ห้องโถงก็ตัดกันเปื้อนเรียบร้อยเลย ตอนคืนจะสวยมากเลยครับไฟตัวเนี้ย ก็จะประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องที่1ก็จะมีความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับ ก็จะมีไฟให้1หลอดเป็นหลอด LED ซาลาเปานะครับตัวนี้ เป็นสีขาวไฟบุหรี่นะครับด้านในก็ตัดกันเปื้อนให้รอบด้านเลย มีหน้าต่าง3บานนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูห้องนอนห้องที่2นะครับโดยที่หลังนี้ก็พิเศษเข้ามาอีก ก็คือ ลูกค้า ได้ใส่เป็น ไฟซ่อนนะครับตัวนี้ก็ปรับได้ครับ ปรับได้ปรับสีได้ปรับอะไรได้ อันนี้ก็ ห้องนี้ก็จะ24สีนะครับตัวนี้ส่วนด้านนอกก็จะเป็น64สีนะครับ ฟังก์ชันก็เยอะกว่าหน่อย ก็จะมีให้ หลอดซาลาเปา1หลอด โดยที่ห้องนี้ก็จะเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเข้ามาที่ 6,500 นะครับตัวนี้ พร้อมไฟนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้อย่างนี้ก็ 6,500 ครับ ประมาณนี้แล้วก็สีห้องนี้ก็ลูกค้าขอเป็นพิเศษนะ ก็คือ ใช้เป็นสีเทา ชอบแบบทึบๆหน่อย ก็จะใช้เป็นสีเทาครับก็จะมีปลั๊กให้หนึ่งจุดตรงนี้เหมือนเดิม ย้ำนะครับวันนี้คือบ้านราคา 395,000 บาทนะครับ เป็นบ้านเสาเหล็กเนาะ มันไม่ได้แย่เลยครับมันเหมาะกับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นประตู เข้าไปในครัวเนาะ เป็นซุ้มประตูแต่ยังไม่มีประตูสามารถติดประตูเพิ่มได้ตัวนี้ พอเข้ามา ก็จะเจอกับ ห้องครัว ห้องครัวก็จะมีความกว้างอยู่ที่4 คูณ 2 เมตรนะครับ ก็ ไม่กว้างไม่เล็ก พอดีพอดีครับ เหมาะกับทำเล็กๆน้อยๆที่เรามีให้ก็คือจะมีซิงค์ ล้างจานหนึ่งหลุมให้ ล้างลงไปเราก็จำมาเรียบร้อยแล้วเนาะหลังนี้ ก๊อกน้ำเราก็ปรับได้ ก็จะมีปลั๊กให้หนึ่งจุดตรงนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็ปลั๊กลูกค้าเพิ่มเข้ามาเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดู ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีความกว้างอยู่ที่2 เมตรคูณ 2 เมตรนะครับ กระเบื้อง ด้านล่างก็ หลังนี้ใช้เป็นกระเบื้อง40นะครับ ก็สวยเลยครับ หลอดไฟ ดาวไลท์ LED 1 หลอด มีหน้าต่างระบายอากาศครับ ที่เรามีให้ก็คือ จะเป็นตัวนี้ครับ อ่างล้างหน้า แล้วก็กระจก อ่างล้างหน้าก็ น้ำไหลเราก็เทให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีชักโครกนะครับสายชำระให้ตรงนี้ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ จะมีฝักบัวให้1จุด ส่วนนี้ลูกค้ายังไม่ได้ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาเนาะเราก็ยังไม่ได้ติดตั้งให้ กระเบื้องเราก็ปูถึงฝ้าเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนลูกค้านะครับท่านใดที่ชอบในผลงานของทางทีมช่างเราครับ เราก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาสามารถติดต่อมาสอบถามกันก่อนนะครับไม่สร้างไม่ว่ากันครับติดต่อมาสอบถามกันก่อนได้ ยินดีให้คำปรึกษาครับว่า คุณมีงบเท่าไหร่เราทำได้หมดครับ ขอแค่ว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่เรารับสร้างเนาะ ยังไงก็ฝากลูกค้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ